ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาให้ดูอัปเดตใหม่กันก่อนนะครับ เป็นอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คืออัปเดตชุดของแรปเปอร์คนหนึ่งชื่อ ทู พี นะครับ ก็ให้สุ่มตั้งแต่ สาม ลูกถึง เก้า ลูกนะครับ กิจกรรมให้เล่นเป็นปลาสุ่มไป สาม ลูกนะครับ ถ้าได้โทเค็นครบ สาม ใบก็สามารถเอามาแลกชุดได้นะครับ ถ้ามีกิจกรรมนี้มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น กล่องสุ่ม ยี่สิบห้า เพชรนะครับ แล้วก็เอามาแลกชุดต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ แล้วเราก็จะมาให้ดูกิจกรรมปกคลิปกันก็คือ นี่นะครับ เป็นระเบิดของเรานั่นเอง นี่ระเบิดลูกนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย วิธีรับง่ายๆนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมเล่นให้ชนะ ห้า ตานะครับ ผมขอแนะนำวิธีนี้ก็คือเล่นโหมด สี่สี่ ทั่วไปนะครับ จะชนะง่ายสุดแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาลองใช้สกินระเบิดนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่เริ่มมาเราขอซื้อเป็น เอ็ม ห้าร้อย ก่อนแล้วกันตาแรกนะครับ จะมารีวิวระเบิด ชนะ ห้า ตากันนะว่ามันจะได้คุ้มขนาดไหน ข้างเข้านะครับ หัวแตกไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันเข้าข้างเราแบบนี้เลยเหรอ เอ้ามันตายแล้วเนี่ย มีตัวอยู่ตรงนี้นะครับ อืม ไม่ติดเลย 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 อ่าเรียบร้อย ได้คิวอันเก่าไปก่อนนะครับ แต่ต่อไปเราก็จะมาซื้อเป็นระเบิดกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นระเบิดสักสองลูกจัดไป นี่ แล้วก็ซื้อ Desert มานะครับ เพราะมันมีระเบิดสูตรด้วยนะครับ มันไม่สามารถกันได้นะครับ อีกฝั่งนึงเขายิงเราแล้ว แต่นัดเดียวนะครับ เพราะว่าเลือดจะหมดแล้ว มีฝั่งนี้เข้าเดี๋ยวเราระเบิดสูตรเลยนะครับ นี่จะโดนไหม อ้าวโดนด้วย ซ้ำเลยแล้วกัน นี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็ได้หนึ่งคิวมาเพราะระเบิดแบบชิวๆนะครับ ก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะมา ยิงเอาคืนกัน ยิงเพื่อนเราหล่อ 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 นัดสุดท้าย มีระเบิดซะด้วย Desert Eagle แล้วกันเขาพันยาอยู่หรือเปล่า นี่อัดตัวแตกไป ก็ สี่สี่ ธรรมดาก็จะไม่ได้ตึงอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำให้มาเล่นกิจกรรมที่ด่าน สี่สี่ กันนะครับ ก็มาเล่นได้นะ เพราะระเบิดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็สามารถไปทำกิจกรรมกันได้แล้วนะครับ ไม่รู้หมดเขตตอนไหนนะ เพราะผมไม่ได้ดูนะครับ กิจกรรมผมทำไปแล้วมันก็เลยหมดไปก่อน นะครับ แนะนำเลยนะ กิจกรรมนี้ไม่ทำถือว่าพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ กิจกรรมกันด้วย นะครับ เอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้นะ อ่า หัวแตกไปหนึ่งแล้วนะ ให้มันชุบกันก่อนแล้วกัน เรามาชุบเพื่อนเราดีกว่า เอ้ยมีตรงนี้มีคนยิง เอ้า เอ้า บัง โอ้ ไอวอลเป็นไรครับเนี่ย ช่างมัน อย่างน้อยเราก็ไม่ตายนะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าออกไปตรงกลางสิเพื่อน มันช่วยไม่ได้ตรงนี้ เพื่อนฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจะมารีวิวสกินนิดๆหน่อยๆนะ ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีตัวตรงนี้ด้วย นี่วางไว้ก่อนแล้วกัน โดนหนึ่งนัดนะครับ แตกนะครับ ทำไมมันดีเลย์จังนี่ เออ ท่านผู้ชมเราลืมใช้ระเบิดเลย เอามันมี มันมีโล่ ท่านผู้ชม เอาเราแตกเลย โอ้ ท่านผู้ชม แตกเลย คอยลุ้นนะว่าเพื่อนเราจะยิงได้หรือเปล่านะ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ชุบเพื่อนมาอีกคนนึงด้วยนะครับ โอกาสรอดน่าจะน้อยอยู่ อุตส่าห์ยิงหัวไปเนาะ มันดักแล้วนะครับ ตายนะครับ จบแบบงงๆก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ เมื่อกี้มันก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะ ขอซื้อเป็นปืนพวกนี้แล้วกัน สงสัยเน็ตไม่ค่อยดี ช้าเหลือเกิน ดูเกมไม่ทันเลยครับ นี่นะครับ ระเบิดซื้อมาสองลูก เดี๋ยวเราจะไปดูต่อกัน บางทีก็เปลี่ยนระเบิดกับไอวอลไม่ค่อยทันเนาะ ขนาดศัตรูมีสามตัวนั้นเนี่ยเรายังแพ้เลยเนี่ย เป็นตัวอ้อมไปด้านบนนะครับ ก็ลืมใช้ระเบิดได้ไงตาที่แล้ว เฮ้ยพลาด พลาดอีกแล้ว เปิดอัดเลยแล้วกัน มันไม่โดนหรอกตรงนี้ เอ้า เอ้า ทำไมระเบิดไม่ออกอ่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้ เคลียร์ เคลียร์เลยแบบเนี้ย โอ้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ให้ดูระเบิดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played Innocence, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.